นะ
อ่าฮะ
จะบอกว่าอะไรลืมไปแล้ว ถ้าเซิร์ฟ เอ็น เอ มานี่ เดี๋ยวผมจะลองให้คุณอาร์ตเข้า ไอ ดี ผมดูนะจะได้ดูว่ากระตุกหรือเปล่า
User in your channel timed out.
ผมสร้างกิลด์รับคนไว้แล้วมีคนประมาณ ตอนนี้มีคนประมาณสี่สิบสามคนนะคนต่างชาติ จะมาเข้ากิลด์แล้วเราก็จะไปเป็นพันธมิตรกับ support นะครับ แล้วก็มีกิลด์ไฮเปอร์ด้วยที่เราจะพันธมิตรด้วย เดี๋ยวพอเซิร์ฟ เอ็น เอ เปิดแล้วเดี๋ยวผมลบลบ ไอ ดี ไอ้นี่เกาหลีทิ้ง
เออ
อ้าว
เอ้ย
อ้าว
community มัน มากขนาดนั้นเลยเหรอ เป็น
ผมจะส่งลองส่งอีเมลไปให้เนี่ยดาวอื่นดูบอกว่าเนี่ย ผมขอโทษนะที่ผมซื้อ ไอ ดี มาเล่นคุณจะทำอะไรกับผมหรือเปล่า
อืม
เอือมานาหมด
กลับเลยเหรอ
คุณเคตอนนี้ไอ้นี่ในว่าเท่าไหร่แล้วครับ
ห้าห้าสิบหกครับ
ห้าสิบหกแล้วเหรอ
ครับผม
ลองปั้นวาคีแล้วก็วิสาแล้วก็
เจ
ตัวอื่นดูนะครับลองเอาไปแค่นี้มาทุกตัวเลย
อืม
ใจมันค่าล่ะ
<laughs>
เมินด้วยเมิน
แม่งเมินว่ะ
เหลือตัวสุดท้ายวะน่ะ
ใช่มีแค่คนมันคนเดียวไม่คิดมันจะกลับแล้วน่ะ แม่งกลับเลย
แล้วเดี๋ยวนี้ผมไม่เห็นคุณปีเตอร์เขา on เลย
ออนอยู่ครับ ออนกลางวันครับ พี่เคนมาตีสองตีสาม
ไปกลับกันเถอะ
อาจ้ะ
เดี๋ยวผมไปขี้แป๊บนึง อันมานานแล้วอยากระบาย
เอ็กตีสองแล้ว เปิดเมท่า
ออกได้แล้ว